สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี พาคุณผู้ชมมาทำอาหารแซ่บๆกันค่ะ เป็นต้มโคล้งปลากรอบนะคะ และก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีปลาช่อนทะเลย่างค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกรอบด้วยนะคะ จากนั้นจะเป็นเครื่องต้มยำต่างๆนะคะ เริ่มจากข่าค่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง ต้นหอม มะเขือเทศสีดานะคะ จะเป็นลูกเล็กแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนมะเขือเทศลูกใหญ่ ตามด้วยน้ำซุปไก่ค่ะ พริก ชนิดเล็กนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ อันนี้เราไปเผาไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยหอมแดงเผาไฟค่ะ พริกขี้หนูนะคะ สับละเอียดแบบนี้ น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก และสุดท้ายคือน้ำมะนาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการหั่นผักกันก่อนนะคะ ข่านะคะ หั่นแว่น ตามด้วยตะไคร้นะคะ หั่นเฉียงค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ อาจเจ็บคอหรือรู้สึกมาว่ามีน้ำมูกก็รับประทานเมนูนี้นะคะ เพราะว่ามีสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้คล่องคอด้วยค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะ หั่นรากทิ้งไปนะคะ แล้วก็หั่นท่อนเตรียมไว้นะคะ เช่นต้นหอมก็เช่นเดียวกันค่ะ หั่นรากทิ้งไว้แล้วก็หั่นท่อนนะคะ ประมาณสองนิ้ว สำหรับมะเขือเทศนะคะ เราก็จะผ่าครึ่งค่ะ ไม่ควรใช้มะเขือเทศที่สุกจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเวลานำไปต้มเนี่ย มะเขือเทศจะเละจะไม่น่ารับประทานนะคะ และสำหรับหอมแดงนะคะ อันนี้ไปเผาไฟเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าอยากได้กลิ่นหอมมากขึ้นจะต้องนำมาทุบด้วยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ก็ฉีกนะคะ ดึงก้านทิ้งไป ในการทำอาหารนะคะ วัตถุดิบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่นะคะ จะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่ดีด้วยนะคะ นอกเหนือจากการปรุงแล้วนะคะ สำหรับปลากรอบนะคะ อันนี้คุณผู้ชมลองดูก่อนนะคะว่าเราสามารถบิดได้หรือเปล่า นี่ค่อนข้างจะแข็งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มีด แบ่งนะคะ หักครึ่งอีกนะคะ จะได้ชิ้นปลาแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมพักไว้ค่ะ ปลากรอบนะคะ มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่านั้นเวลาเรามาทำเป็นน้ำแกงแบบนี้นะคะ ก็จะได้กลิ่นที่หอมมาก แต่ว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่ารับรองถึงรสชาติแล้วก็กลิ่นที่รับรองว่าคุณผู้ชมต้องติดใจแน่ๆค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะต้องนำทุกอย่างนะคะ ไปต้มในหม้อกันค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนในการปรุงนะคะ เริ่มจากใส่พริกค่ะ หอมแดงนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยเครื่องต้มยำนะคะ ข่าและตะไคร้ค่ะ สำหรับใบมะกรูดนะคะ ต้นหอมและผักชีฝรั่งรวมถึงมะเขือเทศนะคะ จะใส่ในช่วงท้ายๆนะคะ เพื่อที่ผักจะได้ไม่สลดจนเกินไปค่ะ จากนี้นะคะก็ปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะ ที่เราต้มไว้ก่อนเมื่อกี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการทำด้วยนะคะ หลังจากที่น้ำซุปเริ่มเดือดนะคะ เราจะปรุงรสกันด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยไม่ได้หวานนำนะคะ จะต้องเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ และสำหรับน้ำมะนาวนะคะ อย่าลืมว่าจะต้องใส่ตอนที่เราปิดแก๊สแล้วเท่านั้นค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ปลากรอบลงไปเลยนะคะ คนสักเล็กน้อยค่ะ จากนี้นะคะก็ปิดฝาต้มไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถึงจะเริ่มปรุงต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่มะเขือเทศค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ ต้นหอมและใบมะกรูดค่ะ ตอนนี้นะคะก็ปิดแก๊สได้แล้วนะคะ เติมน้ำมะนาวนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ สักห้านาทีถึงจะตักเสิร์ฟได้ค่ะ ได้เวลาจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างที่จะสุขภาพดีกับเมนูนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีผักและสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะคะ และวิธีการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะรับประทานคู่กับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ สำหรับเมนูนี้ก็เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็โรยพริกทอดนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูต้มโคล้งปลากรอบค่ะ วันนี้ก็ต้องหมดเวลาแล้วลาไปก่อนอย่าลืมนะคะ พบกันได้ใหม่กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ